สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
RootRare เปิดพันธมิตรทางธุรกิจ ต่อยอดวงการบันเทิง พร้อมลุยเสนอ NFT ระบบโครงสร้างพื้นฐานรัฐบาล โดยนายณัฐพงษ์รอบคอบ Community Influencer RootRare ได้เปิดเผยถึง RootRare ว่า เป็นมากกว่าแค่งานศิลปะด้านดิจิทัล แต่ยังเป็นสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนโลก ส่งผ่านโลกเสมือนจริงหรือ Metaverse โดยยุคเว็บ 3.0 จะมีบทบาทในการส่งผ่านยุคโลกใบนี้ และประเทศควรช่วงชิงโอกาสตรงนี้ก่อนที่จะสายเกินไป โดยเปิดเผยว่ากำลังมีโครงการพัฒนาระบบที่เกี่ยวข้องกันกับนโยบายสาธารณะ ผ่านระบบ NFT เพื่อลดต้นทุน และทำให้งานราชการมีประสิทธิภาพสูงขึ้น สามารถตรวจสอบได้ลดอาชญากรรม โดยทั้งนี้ RootRare เองจะมีแผนการ list เหรียญสู่กระดานช่วงกลางเดือนหน้า และจะเริ่มเปิดให้มีการจองแฟรนไชส์ Digital Delicious สำหรับนักลงทุนในต่างประเทศ ผ่านระบบในช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าวันนี้ครับเป็นงานที่เราแนะนำ partner นะครับของเราก็จาก Project RootRare นะครับ partner ของเราก็จะมีทั้ง ทางคุณวงเวียนนะครับแล้วก็ทาง Yes We Do แล้วก็ Drive Creation นะครับซึ่ง จะมีคอลเลคชันพิเศษนะครับใน เฉพาะ RootRare โดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นคอลเลคชันของ Bittersweet นะครับหลายๆอันที่จะเรียกว่าตอบโจทย์ศิลปินนะครับ แฟนๆของศิลปินแล้วก็นักแสดงเนี่ยในต่างชาตินะครับให้ได้เข้ามาใกล้ชิดนะครับผ่าน NFT นะครับของ RootRare แล้วก็ในส่วนของการต่อยอดนะครับเรื่องของบัตรคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เราจะมีร่วมกันนะครับจริงๆต้องบอกว่าเบื้องต้นนะครับของ RootRare เองเนี่ยเราเป็น NFT Marketplace ก็คือเป็นศูนย์จำหน่ายนะครับสินค้า งานศิลปะต่างๆที่เป็นเกี่ยวข้องกับ NFT ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการเป็นศูนย์กลางนะครับในการจำหน่ายนะครับเรื่องของ NFT โดยเฉพาะการต่อยอดได้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ การเพิ่มนะครับเรื่อง การเข้าใกล้นะครับการซื้อสินค้าของศิลปินเป็นเก็บเป็นคอลเลกชันในเรื่องของออนไลน์
ค่ะก็ Metal Pop Entertainment นะคะเป็นบริษัทผลิตซีรีส์ผลิตคอนเทนต์อยู่แล้ว แล้ว NFT เนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับแบบวงเวียนตอนแรกวงเวียนก็ยังไม่เข้าใจแต่พอแบบว่าได้มาเจอกับพี่นัทค่ะพี่นัทก็ได้อธิบายว่าเราจะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาต่อยอดธุรกิจเราอย่างไรเพราะว่าเราก็อยากเปิดตลาดอะค่ะไม่ได้ให้แค่แบบว่าทำในโลกแคบๆแต่เราอยากที่จะเปิดตลาดไปถึงทั่วโลกให้ศิลปินให้น้องๆได้มีโอกาสได้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหรือว่าซีรีส์ของเราไปอยู่ในต่างประเทศเราก็เลยคิดว่าNFT เนี่ยก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เราแบบว่าอยากที่จะมาร่วมมือด้วยแล้วยิ่งเป็นพี่นัทแล้วด้วยหนูก็เชื่อใจและเชื่อมั่นว่าพี่นัทแบบว่ากับหนูเนี่ยจะ ร่วมมือกันแล้วก็พัฒนาให้ธุรกิจมันโตขึ้นก็เลยคิดว่าแบบเหมาะแล้วค่ะที่ Metal Pop Entertainment จะได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจของ NFT ของ RootRare ค่ะ
อย่างทางของแนนนะคะก็เออว่า เราได้เริ่มโปรเจกต์ไปแล้วนะคะก็จะมีโปรเจกต์ซีรีส์ของ Bittersweet The Series ซึ่ง เราก็ค่อนข้างจะไปทางออนไลน์เยอะอยู่แล้ว ก็เลยได้มาเจอกับคุณนัทเลยบอกว่าคุณนัทเราทำคอลเลกชันพิเศษกันไหมพิเศษก็คืออาจจะแบบส่วนมากตอนนี้คือเราจะมีประสบการณ์ที่แฟนคลับต่างประเทศไม่ว่าไทยต่างประเทศเขาจะชอบแบบมีการแคปรูปอยากได้รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มองว่าในเมื่อซีรีส์เรากำลังจะถ่ายทำแล้วอะไรเงี้ยเรามานั่งคุยกันว่าเราสามารถทำเป็น NFT ได้ไหมที่จะแบบเอาตัวแบบตัว
คอลเลกชันพิเศษ
รูปคอลเลกชันพิเศษตรงที่ไม่ว่าจะเป็นรูป fitting เอยรูปในซีรีส์ที่เป็นฉากพิเศษฉากสำคัญที่แบบแฟนคลับปกติโอ๊ยกรี๊ดชอบแล้วแบบอ่ะเขาจะได้มี หนทางที่เป็นใกล้ชิดกับผลงานที่ศิลปินเหมือนกับผลงานที่เขาชอบศิลปินที่เขาชอบเขาอาจจะได้เป็นเจ้าของในรูปบางรูปที่เขาแบบอุ๊ยอันนี้เขาอยากเป็นของตัวเองในเรื่องซีรีส์ก็เลยได้มาจับมือกับทางคุณนัทในตรงนี้กับคอลเลกชันพิเศษอันนี้ค่ะก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเวลาเหมาะเจาะที่เราคิดว่ามันเป็นช่วงที่ เราได้เดินหน้าไปในทางออนไลน์เอยดิจิทัลทุกอย่างที่เป็นแบบเป็น future ค่ะ
ค่ะส่วนของตัวแก้วเองเนี่ยค่ะของแก้วเองจะเป็นธุรกิจคอนเสิร์ตที่นำศิลปินเกาหลีโดยเฉพาะศิลปินเกาหลีอะนะคะมาจัดที่ประเทศไทยฐานลูกค้าของเราเนี่ยจะเป็นลูกค้าคนไทยดังนั้นการเปิดตลาด NFT เนี่ยอาจจะเป็น ตลาดใหม่สำหรับแฟนคลับหรือแฟนๆที่ชมคอนเสิร์ตของเราเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราอาจจะนำพัฒนาต่อยอดนะคะในเรื่องของที่จะมา partner กับทางพี่นัทเนี่ยค่ะในส่วนของการนำภาพศิลปินที่น้องๆหรือเด็กๆแฟนคลับเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนำมาร่วมกับทาง RootRare ด้วยค่ะค่ะ
ครับจริงๆต้องขอฝากทุกท่านนะครับว่า RootRare เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เราเน้นนะครับเรื่องของการส่งเสริม คนตัวเล็กๆศิลปินหรือค่ายนะครับที่ อยากจะเติบโตนะครับในโลกของดิจิทัลแบบเว็บ 3.0 ที่สอดคล้องแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวของโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า RootRare เนี่ยก็อยากจะได้ partner นะครับแล้วก็อยากจะได้ลูกค้าที่เป็นคนไทยเนี่ยได้เข้ามาใช้แล้วก็มาสัมผัสนะครับว่า RootRare เนี่ยจริงๆใช้ง่ายมากนะครับแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจนะครับว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับทุกท่านแต่ในไม่ช้ามันจะอยู่ใกล้ตัวทุกท่านมากขึ้นครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ